กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับเลยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะพากันไปส่องความคิดเห็นเกี่ยวกับ Lisa Blackpink นะฮะเกี่ยวกับ Dance Mentor Show Performance ละกันนะครับผม ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะฮะความคิดเห็นที่หนึ่งนะฮะได้ตอบกลับว่า เพลงสองดูเต้นสบายๆดี เพลงแรกชุดมันเหมาะกับถ่ายรูปมากกว่า เต้นไปหน่อย ชุดตึงไปหมด ความเห็นที่สองนะครับผม เก่งมากๆลิซ่าสวยเท่น่ารัก มาครบหมดในคลิปเดียว ความเห็นที่สามนะครับผม ถ้าลิสได้รับการฉีดวัคซีนแล้วจะสามารถเดินทางไปจีนได้ไหมนะ อยากเห็นลิสบนเวทีของไอฉีจัดวัคซีนให้หน่อย ความคิดเห็นที่สี่นะครับผม ดีงามมากๆ ไม่เคยเบื่อการเต้นของผู้หญิงคนนี้ที่ชื่อลิซ่าเลย พลิ้วไหวและมี inner ร่วมกับทุกเพลงที่ได้โชว์ออกมาจริงๆ ทั้งเพลงแรกออกแนวเซ็กซี่ แต่แฝงไปด้วยความเท่ความ strong และเพลงที่สองออกแนว sassy น่ารัก แฝงไปด้วยความสดใส คะแนนสิบเต็มสิบไปเลย ความคิดเห็นต่อไปนะครับผม เพลงแรกเต้นดีครับ แต่ beat มัน soft ไป เลยไม่ค่อยส่งเท่าไหร่ ส่วนเพลงที่สอง Intention ตามสไตล์แบบนี้ก็ถือว่าเยี่ยมนะครับ รอบนี้จากใจเพลงแอบเหนื่อยไม่มีจุด peak ให้ว้าวเหมือนซีซั่นแรก แต่ลิสก็คือลิสถ้าไม่ใช่ลิสคือตุยไปแล้ว ความเห็นต่อไปนะครับผม ดูเด็ก train นี่จะปลื้มลิซ่ามากๆ ขนาดน้ำตาไหล คงจะดีใจที่ตัวเองได้คัดเลือกผ่านเข้ามา แล้วได้เจอลิซ่า ซึ่งจะเป็นผู้ฝึกสอนตัวเอง อย่าลืมบทเรียนแรกเต้นกับลิซ่าเราซื่อต้องยิ้มแบบนี้ ทำไมเซรีนเลือกลิซ่า ตอนนี้ลิซ่าที่ใส่ชุดเซรีนติดที่หนึ่งเทรนโลก ตอนนี้ลิซ่าใส่ชุดเซรีนติดเวยป๋อ Hot Search อันดับหนึ่งเมื่อวาน อันดับสี่วันนี้ ได้ทั้งตลาดโลก ตลาดอาเซียน และตลาดจีน โชว์วันนี้น่าจะมี Killing Part เข้ามาสักหน่อย ความคิดเห็นต่อไปนะครับผม inner และลิซ่าช่วยให้เอาอยู่จริงนะ ทั้งสองเพลงที่เลือกมันดูไม่ค่อยเหมาะกับการเปิดตัวเท่าไหร่ อย่างน้อยถ้าเพลงหนึ่งเบา อีกเพลงน่าจะแรงแบบปีที่แล้ว แต่นี่ทั้งสองเพลงมันชิลๆ soft ๆได้ inner การเล่นหูเล่นตาของน้องช่วยได้เยอะจริงๆ แต่ชอบชุดขาวมากใส่แล้วสวยมาก เพลงของสวีคุณเราชอบนะ แต่ส่วนอีกเพลงจริงๆ ถ้าเต้น movement เยอะเลยล็อกท่าดีมาก แต่ยังไม่มีจุด peak คิดว่าอีกเพลงควรเป็นจังหวะแรงๆ หนักๆกว่านี้ จะ peak ขึ้นต่อยอดจากเพลงเสื้อขาว ความเห็นต่อไปนะครับผม ส่วนหนึ่งคิดว่าที่เลือกเพลง Lover ของชายสวีคุณมาทำการแสดง เพราะเคยเป็นผู้เข้าประกวดที่ชนะเลิศ และมาเป็น พี ดี ในซีซั่นก่อน คิดว่าเลือกเพลงนี้เป็นโจทย์ละหนึ่ง ก็สื่อถึง story ผู้เข้าแข่งขันจนโด่งดัง เพลงนี้ก็ดังมากในจีนพอสมควร อีกส่วนคิดว่าเป็นการลื้อกระแสซีซั่นก่อนที่ทำงานร่วมกันแล้วรายการเปี้ยงชนะคู่แข่งได้ด้วย คงจะพอซีซั่นมาแจมกันไม่ได้ ก็แจมกันทิปกันแบบนี้ละกัน เราชอบน้องเรื่อยๆ เราเลยค่อนข้างชอบ stage นี้ ส่วน Intention เพลงสองแจ่มเลย ไอ้ต้าวมาก แต่ก็ยังแอบอยากได้เพลงจังหวะโจ๊ะโจ๊ะ beat ปั๊วๆกว่านี้หน่อย ความเห็นต่อไปนะครับผม stage ชุดแดงอ่ะ footwork โคตรโหดนะแทบไม่มีจังหวะนิ่งให้เลย ไม่พอทั้งวิ่ง ทั้งเต้น ทั้งกระโดดไปทั่ว stage อีก จริงๆ ตากล้องควรถ่ายให้เห็นภาพเต็มตัว เพราะ stage นี้เน้น footwork มากกว่าการเคลื่อนไหวส่วนบน แต่กล้องนั้นเน้นส่วนบนกับใบหน้า เลยไม่ได้เห็นจังหวะที่เท้า มันเลยมองดูว่าง่าย เดี๋ยวรอดูคน cover สิ ถ้ามีนะ บอกคำเดียว สุนัขหอบ เพราะท่าเต้นเคลื่อนไหวเยอะมาก แทบไม่มีจังหวะหยุดนิ่งให้พักเลย ความคิดเห็นต่อไปนะครับผม เพลงสองน่ารักมาก หน้าลิสกวนสุดๆ ยิ่งช็อตตอนเต้นแล้ว ยิ้มเล่นหูเล่นตากับแฝดคอนคือกวนโอยมากๆ แต่คิดเหมือนความเห็นบนๆที่บอกนะ ถ้าเต้นมันชิลไปสำหรับการเปิดตัว เพราะลิซ่ายังโหดกว่านี้ได้อีกเยอะ ยังตาตึงกับ Lily Film The Movie อยู่ พอมาดู You With You ทีก็อดรู้สึกเปรียบเทียบไม่ได้ ลิซ่ามีเสน่ห์ตอนเต้นและแต่ Lily Film ตัวล่าสุดมันปังมาก ทำว้าวหลายจุด You With You เลยดูธรรมดาไปเลย ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ